ครับ หรือ อนาคตหลังจากเรียนจบไป งานที่ดีคงจะหาลำบาก การจะ มีชีวิตที่มีความมั่นคง มี ฐานะพอที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่จะแก่ชราได้ มันดูห่างไกลจากความเป็นจริงในชีวิตฉันเสียเหลือเกิน ก็ ไม่เป็นไรครับมันใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราใช้ มือแทน วิทยาศาสตร์สังคมไทยต้องการคนแบบพวกคุณ ดังนั้นทุกท่านครับ พูดอย่างนี้แล้ว วันนี้มาขอกัน อย่าย้ายประเทศนะครับ ไปชั่วครั้งชั่วคราวได้ไปเอาความรู้ไปเรียนหนังสือไปทำงานเอาประสบการณ์ได้ แต่ อย่าไปนู่นเลยนะครับกลับมาครับเอาประสบการณ์แล้วกลับมาพัฒนาประเทศต้องการนักวิทยาศาสตร์ต้องการ engineer อีกเยอะมากเพื่อจะกลุยทางออกจากกับดักไม่ว่าจะสังคมชราภาพไม่ว่าจะ middle income trap ยังต้องการคนต้องการทรัพยากร อีกมากมาย อย่างพวกคุณกลับมาช่วยสร้างประเทศที่ตั้งการพัฒนาไม่ได้อยู่บนความเชื่อไม่ได้อยู่บนไสยศาสตร์ไม่ได้อยู่บนโชคชะตาแต่อยู่บนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Seize the day ครับเก็บเกี่ยววันเวลาใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง Stay curious กระหายความรู้ตลอดเวลาตั้งคำถามตลอดเวลา ออกไปหลังจากนี้คบเพื่อน ต่าง วัฒนธรรมต่างชาติให้มาก คบเพื่อนที่มีฐานะต่างกันให้มากไปเยี่ยมบ้านเพื่อนคนนี้ดูซิเขาเป็นยังไงไปเยี่ยมบ้านเพื่อนคนนี้ดูซิเป็นยังไงคบเพื่อนต่างศาสนาให้เยอะ ให้รู้ว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นยังไงศาสนาของเขาเชื่ออะไร ไปในที่ที่ไม่เคยไปอ่านหนังสือที่ไม่เคยอ่าน ทำในที่ที่ไม่เคยทำช่วงเวลานี้คือวัยหนุ่มสาวที่มีครั้งเดียวและย้อนกลับมาไม่ได้แล้วผมเชื่อที่จะเกิด value เพื่อที่เกิดกำไรมากขึ้นและจ่ายภาษีให้รัฐเยอะขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยคุณหนีเซมิคอนดักเตอร์ไม่พ้น คำถามคือเซมิคอนดักเตอร์สมัยใหม่ที่คุณทำไงนะคุณรู้ไหม เขาเอาอะตอมมา ยิง แสงเข้าใส่อะตอมให้เกิดอะตอมแตกตัวแล้วเกิดเป็น extreme ultraviolet แล้วเอา extreme ไปตั้งแสงที่มันเส้นเล็กมากๆเนี่ยเพราะเส้นเล็กคืออะไรมันขึ้นอยู่กับ micro processing power มันประมวลผลได้นานเท่าไหร่ เร็วเท่าไหร่ ยิ่งคุณมี micro processing power เยอะๆ เมื่อกี้ 16 frame per sec ใช่ไหมครับ มันอาจจะขึ้นไปถึง 300 frame per sec 300 frame per sec คืออะไร คือ road safety คือความปลอดภัยบนถนนที่ผู้ใช้รถใช้ถนนจะปลอดภัยขึ้น ถ้ามันอ่านได้เร็วขึ้น ถ้ามันไม่อ่าน 16 frame per sec อะถ้ามันอ่าน 300 frame per sec อะคุณจะไป 300 frame per sec ได้นู่น micro processing power คุณมีเท่าไหร่ คุณประมวลผลข้อมูลใน 0101 ที่คุณจะต้อง convert ภาพที่คุณ capture ได้ตรงนั้นเป็น 0101 แล้วส่งกลับไปแล้ว reconstruct ภาพนั้น แล้วให้ AI อ่านภาพนั้นว่าตกลงอะไรคืออะไรตัวไหนคือป้าย stop ตัวไหนคืออะไร แล้วส่งกลับมาที่รถเพื่อบอกว่าโอเคขับต่อไปได้ จะเป็นพลังสำคัญในการตั้งประเทศไทยให้การพัฒนาของประเทศไทยให้อยู่บนฐานวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมเทคโนโลยีให้ได้ คือคนอย่างพวกคุณ นึกออกไหมจะพัฒนาประเทศคุณไม่ต้องไปขอหวยอะ ใช่ปะ ใช่ปะคุณไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวโอเคแล้วแต่ความเชื่อแต่หมายความว่า เครื่องมือหลักในการพาประเทศไปข้างหน้า คือวิทยาศาสตร์ คือเทคโนโลยี คือสิ่งที่จะเพิ่ม productivity ได้ FYI ให้นิดหนึ่ง10 ปีที่ผ่านมา 2559 จนถึงปัจจุบัน productivity เพิ่มขึ้นปีเท่าไหร่ทราบไหมครับ labor productivity การเพิ่มขึ้น productivity เนี่ยปีหนึ่งผลิตหมูสมมติ ผลิตหมูได้100 โลในช่วง 2059 2559 จนถึงปีปัจจุบันนะ productivity growth ปีเท่าไหร่รู้ไหม 1.2% หมายความว่าถ้าคุณหาร 30 หารเร็วๆ 3.8 3.8 มันถูก compound ดังนั้นมันจะลดลงมาเหลือประมาณ 3.3 3.4% ต่อปี แต่ ตั้งแต่ 2559 จนถึง ปีที่ผ่านมา มันบอกว่าสถิติเนี่ยมันอยู่แค่ 1%กว่า คุณต้องเพิ่ม productivity อีกมหาศาล อีกมหาศาลนะครับ ที่จะ ทำให้ 10 กว่าปีที่ผ่านมา คนหนุ่มสาว อยากนอนด้วยกันน้อยลงอ่ะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่อ่ะ มันน่าจะมีปัจจัยอื่นใช่ไหม ซึ่งเนี่ยมันกำลังสะท้อนมันว่าปัญหาเรื่องการมีงานที่มั่นคงในชีวิตมันหายากมากเหลือเกิน คุณเอาบริษัทใหญ่ๆ ปตท. CP ปูนซีเมนต์ไทย ธนาคารกรุงเทพ โตโยต้า อีซูซุ คุณคิดว่าเขารับ เด็กจบใหม่ปีละกี่คน บริษัทต่างๆที่เป็น tier one เนี่ย ในประเทศไทยรวมกันนะ เขารับเด็กจบใหม่ปีละกี่คน ผมว่าดีไม่ดีเอาบริษัทที่เป็น tier 1 tier 2ที่สามารถจ่ายเงินเดือนจบปริญญาตรีจ่ายเงินเดือนให้คุณเริ่มต้นที่สัก 25,000 30,000 ได้เนี่ย ผมว่างานแบบเนี้ย ทั้งประเทศต่อปีงานใหม่นะไม่น่าเกิน 30,000 งาน ไม่น่าเกิน 40,000 งาน นะครับไม่น่าเกิน 30,000 ไม่น่าเกิน 40,000 งาน และ ที่สำคัญคืออะไร ที่สำคัญคือ พอคุณเข้าไปทำแล้ว อยู่กรุงเทพ นะครับมีแฟน เงินเดือนรวมกัน 60,000 70,000 อ่ะให้ 50,000 เลยทำงานอีกสัก 4-5 ปีไปถึง 50,000 อายุ 30 มี 50,000 อายุ 30 คนละ 60,000 รวม2 คน 120,000 ผ่อนบ้านที่ดีสักหลังมีลูกส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆได้ไหม ยากมากผ่อนรถสักคันผ่อนบ้านสักหลังส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆสักอันได้ไหม ยากมากดังนั้นไม่แปลกใจจำนวนประชากรเด็กเกิดใหม่ที่ลดลงเรื่อยๆในตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาจนทำให้ประเทศไทยเข้าสู่วิกฤต